รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ เพื่อนๆเคยพึมพำกับตัวเองแบบนี้ไหมคะ รู้งี้ทำอย่างนั้นซะก็ดี รู้อย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นหรอก ส่วนใหญ่แล้วคำพูดแบบนี้จะเกิดจากการทำพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ การที่เราเรียนรู้จากบทเรียนของคนอื่น ก็จะช่วยเป็นทางลัดให้กับเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ เรามาสลัดความรู้งี้ให้หายไปกันค่ะ รู้งี้แบ่งเงินส่วนตัวกับเงินของธุรกิจไว้ซะตั้งแต่แรกก็ดี โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเราจะมีความเป็นเจ้าของสูงทุกๆอย่างก็คือของเรา ธุรกิจของเราบ้านของเรา ครอบครัวของเรา ทั้งหมดนี้ก็บริหารอยู่คนเดียว ก็เลยเอางบเอาทุนเอาทรัพย์สินทุกอย่างมามัดรวมกันไว้เลยก็แล้วกัน แต่ว่าการทำธุรกิจอะค่ะมันมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ แม้ว่าเราจะชำนาญในอุตสาหกรรมนี้ยังไงก็ตาม มันก็จะมีหลายปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้าหากธุรกิจของเราขัดสนเงินทุนเริ่มติดขัด แค่นี้ก็เครียดมากพอแล้ว อย่าให้ครอบครัวของเราบ้านของเราขาดความมั่นคงไปด้วยเลยนะคะ รู้งี้คงวางงบประมาณควบคุมค่าใช้จ่ายเอาไว้ซะตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ไม่ทราบว่าเคยได้ยินไหมคะ มันไม่สำคัญว่าคุณจะหารายได้ได้มากเท่าไหร่ แต่มันสำคัญว่าคุณสามารถเก็บได้เท่าไหร่ต่างหาก เพื่อนๆหลายๆคนทำงานเก่งค่ะหารายได้มาก แต่ว่าสุดท้ายก็เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราไม่มีเงินเก็บอย่างที่เราต้องการสักที โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้มากอะค่ะ ก็จะมีรายจ่ายที่มากตามไปด้วย ถ้าหากเราไม่ตั้ง budget แล้วก็ไม่ track การใช้จ่ายของเราให้ดีเนี่ย เงินที่หามาได้มากเท่าไหร่ เราก็จะใช้ไปเรื่อยๆ หมดกระเป๋าได้เหมือนกัน รู้งี้ตั้งงบประมาณติดตามค่าใช้จ่ายก็คงจะมีเงินเก็บมากกว่านี้แล้ว รู้งี้ไม่ซื้อหรอก เพื่อนๆเคยซื้ออะไรสักอย่างแล้วมานึกเสียดายทีหลังไหมคะ รองเท้าคู่งามที่ใส่ไม่เคยสบาย เสื้อผ้าที่ใส่ไม่กี่ทีก็เบื่อ หรือว่ารถหรูคันงามกระเป๋าแบรนด์เนมที่ fulfill ความสุข แต่ว่าความคุ้มค่านี่ต้องไปคำนวณอีกทีนึง บางครั้งซื้อมาแล้วนึกเปลี่ยนใจไม่อยากได้แล้ว หรือว่าเรามีความจำเป็นที่จะใช้เงินในเรื่องอื่นมากกว่า เราก็เอาของที่เราซื้อมาเนี่ยเอาไปขาย เราก็จะได้เงินกลับมาน้อยกว่าตอนที่เราจ่ายไป ซึ่งคนส่วนใหญ่ค่ะจะหาเหตุผลในการซื้อแบบนี้ก็ดีแบบนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราใช้อารมณ์ตัดสิน เรามาคำนวณความคุ้มค่าของการใช้จ่ายของเรากันค่ะ รู้งี้เริ่มลงทุนเร็วกว่านี้สักก็ดี ยังไม่มีเวลาศึกษาเลยไม่ค่อยรู้เรื่องลงทุนสักเท่าไหร่ ไม่อยากเสี่ยงอะยังไม่พร้อมเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดแบบนี้ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีการลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วยินดีด้วยนะคะ เราได้ผ่าน step หนึ่ง step สองไปแล้ว step ต่อไปมันก็จะไม่ยาก เพื่อนๆรู้จักทฤษฎีของพลังดอกเบี้ยทบต้นใช่ไหมคะ ด้วยระยะเวลาที่ต่างกันวางเงินเอาไว้ต่างที่เนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนต่างกัน เพียงเริ่มช้ากว่าไม่กี่ปีผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะต่างกันเป็นเท่าตัวเลย ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ถ้าหากเริ่มลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาทตอนอายุ สามสิบ เราสามารถหาผลตอบแทนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุ หกสิบ เนี่ยเราจะมีเงินอยู่ประมาณ เจ็ดล้านสี่แสน กว่าบาท แต่ว่าถ้าหากเราขอต่อเวลาอีกนิดค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มเก็บตอนอายุ สี่สิบ ก็แล้วกัน เก็บด้วยจำนวนเท่ากันเลยนะเดือนละ ห้าพัน บาท ผลตอบแทนก็เท่ากัน แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุ หกสิบ เราจะมีเงินเก็บอยู่ที่ สองล้านเก้าแสน กว่าบาท จะเห็นได้ว่าเพียงเริ่มต่างกัน สิบ ปี ผลลัพธ์ที่ได้สามารถต่างกันได้ถึง สองจุดห้า เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฝึกวินัยการลงทุนลงทุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รู้งี้วางแผนเกษียณเร็วกว่านี้สักก็ดี ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ หลายๆคนก็คงจะได้ยินข่าวกันมาบ้างเกี่ยวกับประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ตามญี่ปุ่นไปติดๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรามีผู้สูงอายุมากขึ้น มีคนทำงานน้อยลง และมีการเกิดของเด็กน้อยลงไปอีก ซึ่งปัญหาที่คนไทยพบกันก็คือการที่ผู้สูงอายุมีเงินไม่เพียงพอกับการเกษียณ เมื่อเขาไม่มีเงินเพียงพอกับการเกษียณก็ต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าต้องหวังพึ่งสวัสดิการรัฐบาล และเมื่อสวัสดิการรัฐบาลไม่เพียงพอเงินเฟ้อสูงขึ้นทุกปี ก็ยิ่งทำให้แผนการเกษียณนั้นยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่มีเวลาในการเก็บเงินได้นานกว่า และใช้ประโยชน์จากพลังของดอกเบี้ยทบต้นได้มากกว่า และรวมไปถึงการเก็บเงินหรือว่าการลงทุนในเครื่องมือที่เหมาะสมและน่าเชื่อถือ ก็จะทำให้แผนการเกษียณของเราเหนื่อยน้อยลงไปหน่อย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเหลือเวลาอีกกี่ปีในการเก็บเงินเพื่อการเกษียณคะ รู้งี้แยกบัญชีแยกแผนการเงินซะดีกว่า ไม่ทราบว่าเพื่อนๆทำกันแบบนี้หรือเปล่าคะ เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านเพื่อที่จะเริ่มธุรกิจ เก็บเงินทุนการศึกษาบุตร เก็บเงินเกษียณทุกอย่างมัดรวมกันไปเลย บางคนอาจจะยังไม่ได้เริ่มวางแผนการเงิน หรืออาจจะคิดว่าเรายังมีเงินไม่พอที่จะแบ่งแยกตามจุดประสงค์แบบนี้ ขอลองยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ถ้าหากเป็นเงินที่จะซื้อบ้านหรือว่าดาวบ้าน การเก็บเงินของเรามีระยะสั้นกว่า ก็จะไม่สามารถนำเงินอันเนี้ยไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงได้ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยลงทุนผิดพลาด แผนการซื้อบ้านก็จะไม่สำเร็จ แต่ว่าถ้าหากพูดถึงแผนเกษียณหรือว่าแผนทุนการศึกษาบุตรในอนาคตอะค่ะเรามีระยะเวลาที่จะให้เงินมันงอกเงย เราก็จะสามารถนำเงินทุนอันเนี้ยไปลงทุนในทรัพย์สินที่เสี่ยงสูงได้ เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ถ้าหากเราไม่แยกเงินตามจุดประสงค์ ก็จะทำให้เราเสียโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี รวมไปถึงถ้าเรามัดรวมจุดประสงค์ทั้งอย่างเอาไว้ที่เดียวกัน แล้วการเงินของเราเกิดสะดุดขึ้นมา เรายืมเงินก้อนนี้ไปใช้ ก็จะทำให้ไม่ว่าจะแผนการเงินใดๆของเราก็ตาม จะต้องพังทลายลงไปพร้อมกันในทันที รู้งี้แยกบัญชีลงทุนตามจุดประสงค์ซะก็ดี รู้งี้ขายเอากำไรออกมาก่อนดีกว่า สำหรับนักลงทุนที่ช่ำชองค่ะ ก็คงจะเข้าใจคำว่า rebalancing เป็นอย่างดี rebalancing ก็คือการปรับสมดุลพอร์ตการลงทุนให้อยู่ในสัดส่วนที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่แรกตามจุดประสงค์ แล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยง สมมติว่า case study ค่ะ เราพอร์ตเนี้ยเรามีจุดประสงค์ที่จะลงทุน แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนในหุ้น แล้วเวลาผ่านไปกำไรจากหุ้นมันดีขึ้นจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยมันกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นั่นหมายความว่าพอร์ตของเราจะเปลี่ยนสัดส่วนไปเป็น เก้าสิบ สิบ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งค่ะ กองทุนหุ้นที่เราลงเอาไว้เนี่ยมันเกิดติดลบขึ้นมา มันจะเป็นการติดลบจากต้นทุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าจะทำให้พอร์ตของเราติดลบมากไปกว่าความเสี่ยงที่เรารับได้ การ rebalancing อะค่ะทำได้โดยการขายเอาส่วนกำไรที่เราได้จากส่วนหุ้นอย่างเงี้ยเนาะเอาไปลงทุนกับอีกส่วนหนึ่ง เพื่อให้สัดส่วนในพอร์ตของเรายังคงเป็น แปดสิบ ยี่สิบ ตามวัตถุประสงค์เช่นเดิม แต่ว่าอย่าขายเอากำไรออกมาใส่กระเป๋านะคะ เดี๋ยวพอร์ตอันเนี้ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่ตั้งใจ รู้งี้วางแผนเกษียณก่อนหน้านี้ก็คงจะประหยัดภาษีไปได้มากกว่านี้แล้ว คนส่วนใหญ่แล้วจะจัดการเรื่องภาษีเนี่ยช่วงสิ้นปี บวกรายได้ออกมา โอ้ฉันต้องจ่ายภาษีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็เลยจะต้องหาวิธีที่จะลดหย่อนกันไป ครั้นจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีของบุตรคนละ หกหมื่น บาทก็คลอดไม่ทัน พ่อแม่มาลดหย่อนภาษีแล้วประกันก็เต็มแล้ว ก็ยังมียอดอีกตั้งเยอะที่จะต้องจ่ายภาษี อีกส่วนหนึ่งที่จะทำได้ก็คือเรื่องของการเกษียณแล้วล่ะค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในการลดหย่อนภาษีเพื่อการเกษียณเนี่ยก็จะมี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ Provident Fund แล้วก็ประกันบำนาญ ถ้าเรามาซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า เอส เอส เอฟ ช่วงสิ้นปีอะค่ะ มูลค่าของหน่วยลงทุนมันสูงไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะซื้อหน่วยลงทุนในราคาที่แพงนั่นเอง อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าเราจะใช้สิทธิ์เต็มที่ในการลดหย่อนภาษีเนี่ย เราก็ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งบางครั้งระหว่างปีค่ะ เราเผลอใช้ไปแล้ว การที่จะเอาเงินก้อนใหญ่มาลงทุนตรงนี้ เราก็จะค่อนข้างติดขัด รู้งี้วางแผนภาษีตั้งแต่ต้นปีซักก็ดี รู้งี้คงซื้อประกันมากกว่านี้ไปแล้ว ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีเพียงหนึ่งในสามของประชากรที่มีประกันชีวิต และที่น่าตกใจก็คือค่าเฉลี่ยของแต่ละคนมีประกันชีวิตอยู่ที่คนละ สองแสน บาท นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นอะไรไปขึ้นมาครอบครัวของเราจะได้เงินจากบริษัทประกันเพียง สองแสน บาท ถ้าหากเราจากไปแต่เรายังมีหนี้สินในการผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ ครอบครัวของเราก็ต้องหาเงินก้อนที่จะไปโปะธนาคาร ถ้าไม่มีเงินก้อนก็คงจะต้องปล่อยให้ธนาคารเขายึดไป น่าเสียดายอุตส่าห์ผ่อนกันมาตั้งหลายปี ประกันสุขภาพล่ะคะมีกันแล้วหรือยัง ต้องยอมรับว่าค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันมันแพงมากเหลือเกิน ไอ้ครั้นจะรอสวัสดิการจากรัฐบาลบางทีมันก็ไม่ทันท่วงที จากที่ตอนแรกเจ็บป่วยเล็กน้อย รอสวัสดิการรัฐบาล รอเอ็กซเรย์ รอทำ เอ็ม อาร์ ไอ สุดท้ายกลายเป็นป่วยหนักกว่าเดิม ประกันสังคมหรือว่าบัตรทอง สามสิบ บาท ในบางครั้งค่ารักษาพยาบาลเขาจะครอบคลุมแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งค่ะ เรายังจำเป็นที่จะต้องจ่ายเพิ่มอยู่ดี หากคุณหมอมีเคสเยอะ ห้องเอ็กซเรย์ไม่ว่าง เตียงยังไม่มี ก็ต้องรอกันจนท้อกันไปเลย สำหรับผู้ป่วยอะค่ะ รอหนึ่งวันนี่แทบจะเหมือนหนึ่งปี รู้งี้ทำประกันไว้สักก็ดี นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองที่จะต้องมานั่งนึกเสียดายทีหลัง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกาย การจัดสรรเวลา สร้างความสุขให้กับตัวเองและครอบครัว วางแผนอนาคตทำทุกวันให้มีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงกันค่ะ